สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยวคาเฟ่นะครับ คาเฟ่อาหารเครื่องดื่ม วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ จังหวัดเลย นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ สวยงามมากครับ สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ บรรยากาศร้านสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ เราก็ได้สั่งน้ำปั่นนะครับ มากินนะครับ นี่เลย รสชาติน้ำนี่อร่อยมากเลยครับ ชา หรือกาแฟมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ วันนี้แดดไม่ออกนะครับ ส่วนมากจะเมฆเยอะ ฝนก็ไม่ตกครับ บางทีก็รินปรอยๆ นี่นะครับ มาดูครับ มีน้ำตกด้วยนะครับ สวยงามครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ธรรมชาตินะครับ ผมก็ชอบสไตล์แบบนี้นะครับ สวยงามมาก มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ามีอาหารเครื่องดื่มครบเซตที่นี่เลยครับ นี่นะครับ มีสะพานไม้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ แต่ความจริงก็คือเป็นปูนนั่นแหละครับ นี่นะครับ บรรยากาศ มีชั้น 2 ให้ชมบรรยากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตก น้ำตกจำลองนะครับ สวยงามมากเลยครับ ที่ถ่ายรูปนี่เยอะไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามเลิศเลออลังการ อันนี้ก็คือถ้ำนะครับ จำลองถ้ำนะครับ ก็คือก็อยู่ในน้ำตกอะครับ อันนี้ก็คือน้ำตกที่เราเห็นตอนแรก นี่นะครับ ก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งจิบกาแฟด้วยนะครับ นี่นะ เรามาดูอยู่ในตัวน้ำตกเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ สไตล์ธรรมชาติใครชอบแบบนี้ก็ต้องลองมาเที่ยวแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนชั้น 2 นะครับ ว่าบรรยากาศจะดีแค่ไหน มาดูกันครับ นี่นะครับ เห็นท้องฟ้าปลอดโปร่ง เห็นธรรมชาตินะครับ สวยงามครับผม ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ลมเย็นมากๆครับ ไม่ร้อนนะครับวันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศเห็นภูเขา เห็นทิวทัศน์ เห็นต้นไม้ต้นไร่ นี่นะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับข้างหลัง สวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยครับ เห็นภูหอ เห็นฟูจิด้วย นี่นะครับ บรรยากาศร้านคาเฟ่ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ ใครที่ชอบคาเฟ่สไตล์ธรรมชาตินี่พลาดไม่ได้นะครับ ต้องมานะครับ นี่เลยลมเย็นมากวันนี้ แดดไม่ค่อยมี ดื่มชาเย็นๆชื่นใจครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ใครที่ชอบคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติแบบนี้ บอกคำเดียวเลยครับว่าห้ามพลาดครับผม สำหรับคลิปนี้ Goodbye ครับ